White Channel เสนอ โลกสวยด้วยอิสลาม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
เหตุเกิดหลังจากละหมาดดุฮรีของบ่ายวันหนึ่ง ภาพของบังคนนั้น ท่าทางที่สงบ นอบน้อม และแววตาแห่งความต่ำต้อยนั้น ทำให้ผมเกิดความสงสารขึ้นมาจับใจ บางทีเขาอาจกำลังเดือดร้อน ดูจากเสื้อผ้าที่เขาสวมใส่ ฐานะเขาอาจไม่ค่อยดีนัก ผมว่าผมต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
อัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามครับ ยะซากัลลอฮุค็อยรอนครับ เอ่อ ขอรับตอบแทนให้แก่ท่าน ในสิ่งที่ดีกว่าครับ
แล้วบังจะไม่รับตังค์นิดหน่อยเหรอครับ
บังคนนั้นไม่ได้ตอบคำถามผม บางทีเขาคงจะเกรงใจ เลยไม่กล้ารับมันไว้
บัง เอ่อ เมื่อตะกี้อ่ะ บังจะให้ตังค์ฉันเท่าไหร่ล่ะ
ก็ผมมาตั้งใจจะให้บัง แต่บังปฏิเสธที่จะรับ แล้วมันสำคัญด้วยเหรอที่บังต้องรู้ว่าแบงค์ร้อยกี่ใบแบงค์พันกี่ใบ
ฉันฉันขอร้องแหละ ฉันอยากรู้จริงๆว่าบังอ่ะ จะให้ตังค์ฉันเท่าไหร่
บังอย่ามาถามผมเลยครับ มันจบตั้งแต่ที่บังปฏิเสธผมไปแล้วแหละครับ
บังรู้ไหม เมื่อตอนที่บังเนี่ย จะเดินเข้ามาสลามฉัน ตอนนั้นน่ะ ฉันกำลังวิงวอนขอดุอาต่อพระองค์อัลลอฮ์ ให้ได้มีเงินสักนิดหนึ่ง จะได้มาซื้อข้าวกิน เพื่อต่อชีวิตไปอีกวันหนึ่ง ในดูอา ฉันระบุเป็นจำนวนเงินไปด้วยนะ และพอขอเสร็จ บังก็เข้ามาหาฉัน ด้วยเงินที่อยู่ในมือ วินาทีนั้นน่ะ ฉันไม่ได้จะปฏิเสธตังของบัง เพราะคือสิ่งที่ฉันเนี่ย กำลังต้องการอย่างที่สุดในตอนนี้ แต่ฉันกำลังตกใจ ว่าทำไม พระองค์ถึงได้ตอบรับดุอาของฉันได้เร็วแบบนี้
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าผมหยิบเงินให้บังไปเท่าไหร่ แต่ตอนที่บังปฏิเสธจากผมอ่ะผมก็เอาเงินนั้นเก็บใส่กระเป๋าเสื้อผม และยังไม่ได้เอาเก็บเข้ากระเป๋าตังค์เลย แล้วในดูอาบังระบุจำนวนเงินไว้เท่าไหร่ล่ะ
ฉันขอดุอา ว่าอยากจะได้เงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
นี่ครับบัง เงินจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบบาท มันตรงกับที่บังได้ขอดูอาไว้พอดีเลย บังรับเงินจำนวนนี้ไว้นะครับ
ฉันเป็นคนจน ไม่เคยมีค่าในสายตาของมนุษย์คนไหน แต่พระองค์ก็ทรงสนใจฉัน ทรงได้ยินคำวิงวอนขอของฉัน
ซุบฮานัลลอฮ์ แท้จริงพระองค์ทรงได้ยินบ่าวผู้ที่วิงวอนขอต่อพระองค์ และพระองค์ทรงอยู่ใกล้บ่าวผู้ที่วิงวอนขอ ถึงแม้พระองค์จะไม่ได้ทรงมาช่วยเหลือบ่าวด้วยพระองค์เอง แต่พระองค์ก็ประทานความช่วยเหลือผ่านหนึ่งในปวงบ่าวของพระองค์ นี่ครับ เงินจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ยะซากัลลอฮุค็อยร
บังต้องการมากกว่านี้ไหมครับ
พอแล้ว แค่นี้ ก็เพียงพอแล้ว กับการวิงวอนขอของฉัน
และเมื่อปวงบ่าวของข้าถามเจ้า โอ้มุฮัมมัดเกี่ยวกับข้า เช่นนั้นจงตอบแก่พวกเขาเถิดว่า แท้จริงข้านั้นอยู่ใกล้ ข้าจะตอบรับการวิงวอนขอของผู้ที่วิงวอนขอเมื่อเขาร้องเรียกหาข้า อัลบากอเราะห์ อายะห์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบหก
โลกสวยด้วยอิสลาม